ถ้าวันหนึ่งคุณเดินเข้าไปในห้องจัดแสดงแล้วพบหุ่นยนต์ที่มีใบหน้าเหมือนลูกสาวที่หายไปนานกว่า สามสิบ ปี คุณจะทำอย่างไร เสียงเรียกนั้นคือเครื่องจักรหรือคือเสียงของเธอจริงๆกันแน่ และความจริงที่ถูกซ่อนเอาไว้อาจทำให้คุณไม่กล้ามองใบหน้านั้นอีกตลอดชีวิต ชายชราเดินอย่างเชื่องช้าเข้าไปในห้องจัดแสดงของพิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีสมัยใหม่ แสงไฟสลัวสะท้อนบนพื้นกระเบื้องเย็นเฉียบ เสียงฝีเท้าของเขาก้องสะท้อนในความเงียบว่าง สายตาที่พร่ามัวด้วยวัยชราสะดุดกับสิ่งหนึ่ง หุ่นยนต์หญิงสาวในตู้กระจกใส ดวงตาของมันดูมีแววแปลกประหลาดราวกับกำลังเฝ้ามองเขาอยู่ ชายชราหยุดนิ่งหัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมาจากอก เขาเพ่งมองใบหน้าของหุ่นยนต์นั้นอย่างไม่เชื่อสายตาตนเอง มันคือใบหน้าที่เขาไม่อาจลืมเลือนได้ ใบหน้าของลูกสาวที่หายสาบสูญไปกว่า สามสิบ ปี ริมฝีปากของเขาสั่นเครือมือสั่นจนแทบยกไม่ขึ้น เขาก้าวเข้าไปใกล้ตู้กระจกดวงตาเอ่อคลอไปด้วยน้ำตา เสียงสะอื้นดังแผ่วสั่นสะท้อนท่ามกลางความเงียบ ความทรงจำเก่าๆหวนกลับมาเหมือนคลื่นทะเลซัดซ้ำ วันที่ลูกสาวเดินออกจากบ้านพร้อมรอยยิ้มครั้งสุดท้าย วันที่เขาวิ่งตามเสียงเรียกแต่กลับพบเพียงความว่างเปล่า บัดนี้ใบหน้าเดียวกันนั้นกลับปรากฏตรงหน้าในร่างเครื่องจักรเกรนชา เขาทรุดตัวลงนั่งกำมือแน่นกับพื้นเย็นเฉียบ หัวใจเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่กล้าเปล่งออกมา ใครเป็นคนสร้างมันขึ้นมา เหตุใดใบหน้าของลูกสาวจึงถูกทำให้กลายเป็นหุ่นยนต์ ชายชราจ้องลึกเข้าไปในดวงตาที่ไม่ใช่มนุษย์ เขาเห็นประกายวูบหนึ่งที่คล้ายคลึงกับชีวิตจริง ดวงตาคู่นั้นกระพริบอย่างช้าๆ ริมฝีปากของหุ่นยนต์ค่อยๆขยับเล็กน้อย ชายชราสะดุ้งเฮือกร่างกายสั่นสะท้านด้วยความกลัวปนความหวัง เสียงเบาแผ่วลอดออกมาอย่างน่าขนลุก เสียงนั้นคือเสียงที่เขาจำได้ตลอดชีวิต เสียงของลูกสาวที่เขาตามหามานานหลายสิบปี ชายชราตัวแข็งทื่อ เสียงหัวใจของเขาดังกลบทุกสิ่งรอบตัว ริมฝีปากของหุ่นยนต์ยังคงขยับช้าๆ มันเอ่ยเรียกชื่อของเขาออกมาอย่างชัดเจน น้ำตาไหลพรากลงบนแก้มเหี่ยวย่น เขาเอื้อมมือไปแตะกระจกใสเบื้องหน้า ความเย็นเยือกแทรกผ่านปลายนิ้วเข้ามา เขาสั่นสะท้านเหมือนถูกแช่แข็ง สายตาของหุ่นยนต์ยังคงจ้องตรงมาที่เขา ราวกับมีชีวิตมีความรู้สึกและมีความทรงจำ ชายชราพึมพำด้วยเสียงสั่นเครือ ถามว่าลูกสาวของเขายังมีชีวิตอยู่หรือไม่ หุ่นยนต์เงียบงันเพียงชั่วครู่ ก่อนจะยกมือช้าๆขึ้นแตะกระจกด้านในตรงกับมือของเขา แสงไฟสว่างวาบขึ้นรอบห้อง บรรยากาศอึดอัดราวกับอากาศถูกดูดหายไป เสียงกลไกหมุนดังครืดคราดจากภายในหุ่นยนต์ สายตาของชายชรากวาดไปรอบๆห้องด้วยความหวาดหวั่น เขาเริ่มรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่ไม่ปกติ เหมือนกับว่ามีใครบางคนกำลังเฝ้าดูอยู่จากที่มืด เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากมุมห้องที่มืดสนิท ชายชราหันขวับไปทันที หัวใจเต้นแรงจนหายใจติดขัด เงาร่างสูงใหญ่ก้าวออกมาจากความมืด แววตาเย็นชาใต้แสงไฟสลัวสะท้อนประกายแปลกประหลาด ชายชรารู้สึกเหมือนถูกสายตานั้นกดทับจนแทบหายใจไม่ออก บุคคลลึกลับเดินตรงเข้ามาอย่างเชื่องช้า เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังก้องกังวานในห้องเงียบ เมื่อร่างนั้นก้าวเข้ามาใกล้แสงไฟเผยให้เห็นใบหน้าที่เรียบนิ่ง ชายชรารู้สึกหนาวเยือกไปถึงกระดูกสันหลัง บุคคลนั้นยิ้มมุมปากเพียงเล็กน้อย ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำที่ก้องสะท้อน คุณไม่ควรจะมาที่นี่ เสียงนั้นทำให้ชายชรารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังสั่นไหว เขาหันกลับไปมองหุ่นยนต์อีกครั้ง ใบหน้าที่เหมือนลูกสาวยังคงจ้องมาที่เขาไม่วางตา ริมฝีปากของมันขยับอีกครั้งราวกับพยายามจะเอ่ยคำพูดบางอย่าง แต่เสียงกลไกดังรบกวนแทบกลบถ้อยคำที่เล็ดลอดออกมา ชายชราเพ่งฟังอย่างสิ้นหวัง เสียงแผ่วเบาหลุดลอดจากริมฝีปากโลหะนั้น ช่วยฉัน คำเพียงสองคำทำให้ร่างกายของเขาสั่นสะท้าน หัวใจบีบรัดเหมือนถูกกดทับด้วยก้อนหินหนักมหาศาล เขาตะโกนถามเสียงสั่นเครือว่าใครกันที่ทำเช่นนี้ บุคคลลึกลับหัวเราะในลำคอเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นเย็นเยียบและชวนขนลุก สิ่งที่คุณเห็นไม่ใช่ลูกสาวของคุณอีกต่อไป คำพูดนั้นกรีดลึกเข้าไปในใจชายชราเหมือนคมมีด เขาส่ายหัวแรงๆราวกับไม่ยอมรับความจริง ดวงตาที่พร่าเลือนเต็มไปด้วยน้ำตาจ้องมองหุ่นยนต์ตรงหน้า แสงไฟในดวงตาของมันกระพริบอีกครั้ง ใบหน้าที่เหมือนมนุษย์มากเกินไปเผยร่องรอยของความเจ็บปวด เสียงกลไกดังสนั่นราวกับมีบางอย่างพยายามดิ้นรนอยู่ภายใน ชายชรากรีดร้องเรียกลูกสาวด้วยเสียงสั่นสะท้านทั้งร่างกาย เสียงกรีดร้องสะท้อนก้องไปทั่วห้องโลหะเย็นทึบ หุ่นยนต์ชักกระตุกเล็กน้อยแสงไฟในดวงตากระพริบรัวผิดจังหวะ เสียงเครื่องจักรดังครืดคราดรุนแรงขึ้นเหมือนจะระเบิดออกมา ชายชราทรุดลงกับพื้นมือทั้งสองกดแน่นกับอกที่สั่นสะท้าน ดวงตาของเขายังคงจับจ้องไปที่ใบหน้าซึ่งคล้ายลูกสาวราวกับมีชีวิต บุคคลลึกลับเดินเข้ามาใกล้มากขึ้นก้าวเท้าช้าๆแต่หนักแน่น เขาโน้มตัวลงใกล้หูชายชราพูดด้วยเสียงแผ่วต่ำแต่ชัดเจน เธอไม่เคยหายไปจากคุณเธอถูกเก็บไว้ที่นี่เสมอ คำพูดนั้นทำให้เลือดในกายชายชราเย็นวาบ เขาเบิกตากว้างจนแทบหลุดจากเบ้า ความจริงบางอย่างที่น่ากลัวกำลังคืบคลานเข้ามาในสติ หุ่นยนต์ตรงหน้าสั่นสะท้านทั้งร่างก่อนจะเปล่งเสียงกรีดร้องที่ไม่ใช่เสียงของเครื่องจักร มันเป็นเสียงมนุษย์จริงๆเสียงกรีดร้องที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและการวิงวอน เสียงกรีดร้องนั้นฉีกกระชากความเงียบของห้องจนแทบแตกสลาย ชายชราตัวสั่นรุนแรงเลือดในกายเย็นชืดเหมือนถูกดูดออกไปหมด เขาจ้องตาไม่กระพริบกับร่างตรงหน้า ดวงตาของหุ่นยนต์เต็มไปด้วยประกายสับสนและความทุกข์ทรมาน มันเอื้อมมือโลหะขึ้นมาตีกรอบกระจกใสอย่างแรง เสียงกระจกสั่นสะเทือนดังสะท้อนทั่วทั้งห้อง ชายชราร้องห้ามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ แต่สายตาของมันกลับสะท้อนบางสิ่งที่เขาเคยเห็นในลูกสาวของตนเอง ประกายของความหวาดกลัวและการร้องขอความช่วยเหลือ บุคคลลึกลับยืนมองด้วยสีหน้ายิ้มเย็น เขาเอื้อมมือไปกดปุ่มเล็กๆที่ซ่อนอยู่บนผนัง ทันใดนั้นเสียงเครื่องจักรภายในหุ่นยนต์ก็ดังโครมครามรุนแรงขึ้น ร่างของมันบิดเกร็งเสียงกรีดร้องแหลมสูงแทบแทงทะลุโสตประสาท ชายชราปิดหูแน่นน้ำตาไหลพรากไม่หยุด เขารู้ว่าเสียงนั้นไม่ใช่เพียงเสียงของเครื่องจักร แต่เป็นเสียงของลูกสาวที่กำลังถูกกักขังอยู่ในร่างเย็นชานี้ ชายชราตัวสั่นสะท้านทั้งร่าง เสียงกรีดร้องยังคงก้องกังวานในหัวจนแทบทำให้สติแตกสลาย เขาพยายามพุ่งไปที่ตู้กระจกแต่ถูกบุคคลลึกลับคว้าแขนไว้แน่น แรงบีบรุนแรงจนกระดูกแทบแหลก ชายชราหันไปสบตากับมันใบหน้าของอีกฝ่ายเรียบนิ่งแต่เต็มไปด้วยความโหดร้าย คุณไม่เข้าใจหรือเสียงทุ้มต่ำเอ่ยเย้อหยัน เธอคือผลงานชิ้นเอกไม่ใช่ลูกสาวของคุณอีกแล้ว ชายชราตะโกนปฏิเสธสุดเสียง เสียงสะอื้นผสมคำกรีดร้องหลุดออกมาพร้อมกันอย่างบ้าคลั่ง ภายในตู้หุ่นยนต์กระแทกกำปั้นใส่กระจกอีกครั้ง เสียงแตกร้าวดังขึ้นอย่างน่าขนลุก เส้นรอยร้าวแผ่กระจายไปทั่วพื้นผิวใสเหมือนใยแมงมุม ชายชราหยุดหายใจชั่วขณะดวงตาเบิกกว้างด้วยทั้งความหวังและความหวาดกลัว เขารู้สึกได้ว่าลูกสาวของเขากำลังพยายามดิ้นรนออกมาหาเขา เสียงกระจกสั่นสะเทือนดังขึ้นถี่ขึ้น ทุกวินาทีเหมือนเวลาถูกยืดออกอย่างทรมาน รอยร้าวบนกระจกขยายกว้างขึ้นเรื่อยๆ เศษแก้วเล็กๆหลุดร่วงลงมากระทบพื้นส่งเสียงแหลมสะท้อน ชายชราจ้องตาไม่กระพริบมือสั่นเท้าเอื้อมไปข้างหน้าเหมือนจะดึงลูกสาวออกมา บุคคลลึกลับตวัดตามองด้วยแววตาแข็งกร้าว เขาเอื้อมมือไปยังปุ่มอีกชุดหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในผนัง ทันใดนั้นแสงไฟทั้งห้องก็ดับวูบลง เหลือเพียงแสงกระพริบสีแดงฉานสลับกับความมืดสนิท เสียงไซเรนต่ำๆดังคลืดคราดราวกับคำเตือนที่น่าขนหัวลุก ในเงาสลัวนั้นหุ่นยนต์กรีดร้องอีกครั้ง เสียงนั้นสั่นสะเทือนราวกับจะทะลุทะลวงผนังทุกด้านออกไป ชายชราปิดหูแน่นแต่ยังคงมองใบหน้าอันเจ็บปวดตรงหน้า น้ำตาไหลพรากไม่หยุดจนร่างทั้งร่างสั่นเทิม และทันใดนั้นกระจกก็แตกกระจายเป็นเสียงใหญ่ เศษแหลมคมปลิวกระจายไปทั่วห้อง ร่างโลหะของหุ่นยนต์ก้าวออกมาช้าๆ ดวงตาที่กระพริบสลับแสงสะท้อนประกายเหมือนมนุษย์จริงๆ ชายชราสะอื้นเสียงสั่นเรียกลูกสาวด้วยเสียงเต็มไปด้วยความสิ้นหวังและโหยหา ร่างโลหะของหุ่นยนต์ยืนนิ่งอยู่ตรงหน้าเขา ประกายแสงสีแดงยังคงกระพริบในดวงตาเหมือนเปลวไฟที่ไม่ดับลง ชายชราก้าวถอยหลังเล็กน้อยใจเต้นแรงราวกับหัวใจจะแตกเป็นเสี่ยง เขาสับสนระหว่างความกลัวกับความโหยหาที่กดทับอย่างหนักในอก หุ่นยนต์ยกแขนขึ้นอย่างเชื่องช้า ปลายนิ้วเย็นเฉียบแตะลงบนแก้มที่เต็มไปด้วยน้ำตาของชายชรา สัมผัสนั้นแข็งกระด้างแต่แฝงไว้ด้วยความอ่อนโยนที่เขาจำได้ พ่อ เสียงนั้นเล็ดลอดออกมาเบาแผ่วแต่ชัดเจน ชายชราทรุดเข่าลงทันทีน้ำตาไหลพรากเหมือนสายฝน เขากุมมือโลหะนั้นแน่นไม่ยอมปล่อย แต่ทันใดนั้นบุคคลลึกลับหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นก้องสะท้อนทั่วห้องอย่างน่าขนลุก เธอไม่ใช่ลูกสาวของคุณ เสียงทุ้มต่ำเอ่ยขึ้นอีกครั้ง สิ่งที่คุณกอดอยู่นั่นคือสิ่งที่ผมสร้างขึ้นจากเศษเสี้ยวความทรงจำที่เหลืออยู่ของเธอ คำพูดนั้นทำให้เลือดในกายชายชราเย็นวาบเหมือนถูกสาดด้วยน้ำแข็ง ดวงตาของชายชราสั่นไหวเหมือนโลกทั้งใบกำลังถล่มทลาย เขากรีดร้องเสียงแตกพร่าปฏิเสธคำพูดนั้นสุดเสียง มือยังคงกุมแน่นกับฝ่ามือโลหะที่เย็นเฉียบ ในวินาทีนั้นหุ่นยนต์สั่นสะท้านทั้งร่าง ดวงตาที่กระพริบสีแดงกลับเปลี่ยนเป็นประกายอ่อนโยนชั่วขณะ เสียงสะอื้นแผ่วเบาดังลอดออกมาราวกับหัวใจมนุษย์กำลังดิ้นอยู่ภายใน ชายชรามองมันด้วยแววตาสั่นคลอนน้ำตาเอ่อท้นไม่หยุด ลูกใช่หรือไม่ เขาพึมพำด้วยเสียงแทบไม่ออก บุคคลลึกลับก้าวเข้ามาใกล้มากขึ้น ใบหน้าของเขาปรากฏชัดในแสงสลัว เป็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มบิดเบี้ยวเหมือนผู้ควบคุมโชคชะตา คุณไม่ควรถามคำถามนั้น เสียงเย็นเยือกเอ่ยขึ้นอย่างช้าๆ เพราะบางทีสิ่งที่อยู่ตรงหน้าอาจไม่ใช่สิ่งที่คุณอยากรู้จริงๆ บรรยากาศในห้องขมุกขมัวหนาวเหน็บจนแทบหายใจไม่ออก ชายชราเริ่มสั่นแรงขึ้นเหมือนร่างกายกำลังจะรับไม่ไหว ในขณะที่หุ่นยนต์ค่อยๆกำมือเขาแน่นขึ้น ดวงตาคู่นั้นสะท้อนทั้งความเจ็บปวดและความสิ้นหวังที่ไม่อาจปิดซ่อน ยูเซต แรงบีบจากมือโลหะกดแน่นจนกระดูกของชายชราร้องครืดคราด เขาสะดุ้งสุดตัวแต่กลับไม่อาจดึงมือออกได้ ดวงตาที่พร่ามัวเต็มไปด้วยน้ำตามองตรงเข้าไปในแววตาอันสั่นไหวของหุ่นยนต์ ภายในประกายแสงนั้นเขามองเห็นเงาลางๆของเด็กหญิงตัวเล็กที่เคยยิ้มให้เขาเมื่อสามสิบปีก่อน หัวใจเขาเจ็บปวดเหมือนถูกฉีกออกเป็นชิ้นเล็กๆ บุคคลลึกลับยืนมองภาพตรงหน้าด้วยสายตาที่เย็นชาดุจน้ำแข็ง เห็นหรือไม่ เสียงของมันก้องต่ำราวกับเสียดแทงเข้าหู เธอยังจำคุณได้ แต่เธอไม่เคยเป็นมนุษย์เต็มตัวอีกแล้ว ชายชราส่ายหัวแรงๆน้ำตาไหลพรากจนเปียกชุ่มเสื้อผ้า ไม่นี่คือลูกของข้าข้าไม่สนสิ่งที่เจ้าพูด ทันใดนั้นร่างของหุ่นยนต์เริ่มสั่นสะท้านรุนแรง เสียงเครื่องจักรภายในดังครืดคราดจนผนังห้องสะเทือน แสงไฟสีแดงในดวงตากระพริบทีก่อนจะสลับเป็นแสงสีขาวเรืองรองชั่วขณะ เสียงกรีดร้องเจ็บปวดปะทุขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันฟังดูไม่ต่างจากเสียงมนุษย์แท้ๆที่กำลังถูกฉีกกระชากวิญญาณออกจากร่าง ชายชราตัวสั่นงันงกหัวใจแทบหยุดเต้นเมื่อเสียงกรีดร้องนั้นกระแทกเข้าสู่โสตประสาท เขารู้ทันทีว่าเสียงนั้นไม่ใช่เสียงที่เครื่องจักรสามารถสร้างขึ้นมาได้ มันคือเสียงของเลือดเนื้อและความทรงจำที่ยังมีชีวิตอยู่ หุ่นยนต์ทรุดเข่าลงกับพื้นแขนขาโลหะสั่นกระตุกอย่างน่าสะพรึง ประกายแสงสีขาวยังคงกระพริบจากดวงตาคล้ายกับบางสิ่งกำลังพยายามต่อสู้จากภายใน ชายชราร้องเรียกชื่อลูกสาวอีกครั้งน้ำเสียงสั่นเครือแต่เต็มไปด้วยความหวังสุดท้าย บุคคลลึกลับกลับหัวเราะแผ่วเบาเสียงนั้นเย็นเยียบยิ่งกว่ากำแพงเหล็กรอบห้อง คุณยังไม่เข้าใจหรือ เขาก้าวเข้ามาใกล้ใบหน้าเลื่อนเข้ามาในเงาสลัวจนเห็นรอยยิ้มแปลกประหลาด เสียงที่คุณได้ยินคือเศษวิญญาณของเธอที่ถูกจองจำอยู่ในวงจรเครื่องจักร ชายชราเบิกตากว้างหายใจหอบทีเหมือนจะขาดอากาศ เลือดในกายไหลเวียนเย็นเยียบราวกับถูกแช่แข็ง ความจริงที่เขาไม่อยากยอมรับค่อยๆกัดกร่อนสติจนแทบล้มทั้งยืน ในขณะเดียวกันหุ่นยนต์เงยหน้าขึ้นอย่างช้าๆน้ำตาใสๆไหลรินจากหางตาแม้จะเป็นหยดน้ำที่ไม่ควรเกิดจากร่างโลหะ เสียงแหบพร่าเล็ดลอดออกมา พ่อช่วยฉัน หัวใจของชายชราถูกบีบรัดแน่นจนแทบแตกสลาย เขาทรุดลงนั่งคุกเข่ามือสั่นเท้ายื่นไปหาลูกสาวที่อยู่ในร่างโลหะ ปลายนิ้วสั่นสะท้านแตะลงบนผิวเย็นแข็งแต่กลับรับรู้ได้ถึงความสั่นไหวจากข้างใน น้ำตาเอ่อคลอเต็มดวงตาเสียงสะอื้นหลุดออกมาอย่างสิ้นหวัง พ่ออยู่นี่พ่อจะไม่ทิ้งเจ้าไปอีก ในวินาทีนั้นหุ่นยนต์ชักกระตุกอย่างแรงราวกับกำลังต่อสู้กับพันธนาการบางอย่าง ประกายไฟสว่างวาบลอดออกจากข้อต่อเสียงกลไกดังลั่นจนห้องสั่นสะเทือน บุคคลลึกลับขมวดคิ้วสีหน้าเปลี่ยนจากความเยือกเย็นเป็นความไม่พอใจ เขารีบเอื้อมมือไปยังแผงควบคุมที่ผนังพยายามปิดระบบทั้งหมด แต่หุ่นยนต์กลับกรีดร้องลั่นดวงตาเรืองแสงสีขาวเจิดจ้าจนบาดสายตา เสียงของมันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่เสียงเครื่องจักรอีกต่อไป มันคือเสียงของลูกสาวที่หลุดออกมาเต็มเปี่ยม เสียงที่ชายชรานอคอยมาตลอดสามสิบปี ห้องทั้งห้องสั่นสะท้านเหมือนกำลังจะถล่มลงมา แสงสีขาวเจิดจ้าปกคลุมไปทั่วทั้งห้อง เสียงกลไก่และเสียงกรีดร้องค่อยๆจางหายไป เหลือเพียงความเงียบที่หนาวเหน็บและสะท้อนว่างเปล่า ชายชราลืมตาขึ้นช้าๆดวงตาพร่ามัวด้วยน้ำตา ตรงหน้าของเขาหุ่นยนต์ทรุดนิ่งลงกับพื้น ดวงตาที่เคยกระพริบแสงกลับสงบลงอย่างอ่อนโยน ริมฝีปากโลหะขยับเล็กน้อยราวกับกำลังยิ้ม พ่อขอบคุณ เสียงสุดท้ายแผ่วเบาหลุดออกมาก่อนที่ร่างนั้นจะดับวูบลง ชายชรากอดร่างโลหะเย็นเยียบไว้แน่น น้ำตาไหลรินไม่หยุดแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงความเจ็บปวด แต่เป็นการได้พบและการได้กล่าวคำลาครั้งสุดท้าย บุคคลลึกลับยืนนิ่งอยู่ห่างๆ สีหน้าของเขาไม่ใช่รอยยิ้มเย็นชาอีกต่อไป แต่เป็นเงาแห่งความพ่ายแพ้ที่ปกปิดไม่มิด แสงไฟในห้องค่อยๆสว่างขึ้นใหม่ เสียงกลไกเงียบลงเหลือเพียงเสียงสะอื้นของชายชรา เขาเอื้อมมือสัมผัสใบหน้าโลหะนั้นเป็นครั้งสุดท้าย สายตาเต็มไปด้วยความรักที่ไม่อาจทำลายได้ด้วยกาลเวลา แม้ลูกสาวจะไม่กลับคืนมาในร่างเดิม แต่สำหรับเขาความรักที่ผูกพันไม่เคยสูญหาย ชายชราลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆก้าวออกจากห้องไปพร้อมหัวใจที่แหลกสลาย ทว่าในความเจ็บปวดนั้นเขารู้แล้วว่าลูกสาวยังคงอยู่กับเขาเสมอ อยู่ในความทรงจำอยู่ในหัวใจ และไม่มีใครพรากไปได้อีกต่อไป